ใส่พริกแห้งลงไป ใส่เกลือป่นลงไป ใส่กระเทียมครับ ตามด้วยหอมแดง ใส่ลงไป ตำหมอกปอฮ้ายปอดี ปอกหยาบๆ เลยครับ เอาหมอกหยาบๆ ครับ บ่ต้องละเอียดล้ำครับ ใส่กะปิลงไปเลยครับ น้ำเดือดได้ตี้แล้ว ใส่พริกตี้เฮาตำลงไปแล้วครับ แก๋งเมืองๆ เนาะ จะบ่เอาไปผัดไปจ่าวเนาะ ไปคั่วไปจ่าวเนาะ นะครับ ขาดบ่ได้ครับ คือน้ำล้างครก ใส่ลงไปเลยครับ เดือดจะบุนจะบุนแล้ว เดี๋ยวเฮาเตรียมใส่จิ๊นนะครับ ใส่จิ๊นลงไปครับ ใส่ลงไปเลยจิ๊น จิ๊นติดมันครับตี้ผมใจ๊ ใส่ลงไปครับ ปรุงรสเอาต๋ามใจ๋ชอบเลยครับ ผมจะใส่ผงชูรสไป ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ พระเอกของเฮาครับ ผมจะใส่น้ำปลาฮ้าตราแม่ประนอมครับ แบบเข้มข้นครับ เดี๋ยวผมจะปักไว้ ใส่ไปครับ วิธีของผม ผมจะปรุงก่อนเนาะ เดี๋ยวใส่ผัก ใส่ผักไปครับ เป๋นไงอะ ตบ บิดเนาะ มา ตบหื้อหน้อย เอา เมนูกับแกล้มรอคิวเพียบเลยครับ อันนี้กับข้าวก่อนเนาะ ฮองต๊องก่อนเนาะ แก๋งผักกาดใส่จิ๊นควายครับ เดี๋ยวผมจะตบท้ายด้วยหมากแขว่นเนาะ ตักของจิ๊นเนาะ โอ้ ไปได้ผักกาดมา ไปแอ่วเบอร์ลินได้ผักกาดมา บ่ฮู้ว่าตังบ้านหันเวลาไหนครับ นี่คือเวลาเข้าตอนของผมครับ แก๋งผักกาดใส่จิ๊นควายครับ เคล็ดลับสำคัญแหมอย่างนึ่ง จะใส่น้ำป๋าตบท้ายไปครับ หอม หอม ไป เฮาไปจิ้มกั๋นครับ รสชาติกลิ่นไอเหมือนบ้านเฮาเลยครับ แหมอย่างนึ่งครับ ผมจะใส่หมากแขว่นไปครับ ใส่หมากแขว่นลงไปเลยครับ สุดยอด ลำขนาด เหมาะขนาด แก๋งผักกาดรอบนี้จะเน้นจิ๊นหน่อยนะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับ แก๋งผักกาดสไตล์เชฟแชมป์ละอ่อนไทลื้อ เมนูกึ๊ดเติงหาบ้าน ฮองต๊องก่อนเนาะ ป้า ขออนุญาตไปกิ๋นก่อนครับ สวัสดีครับ